สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai วันนี้ก็จะมาเล่นด้วงนะด้วงฟาร์มครับ ไม่เล่นนานแล้วด้วง ลองจับด้วย จะเกิดหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมในเกมได้เลยครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาครับสู้กับสโตไปด้วยกัน ฟาร์มกัน ฟาร์มฟ้าเริ่มฟ้า แต่ผมยังงงกับไอ้ map ใหม่นะชอบติดขื่อนะผมอะ เพราะบางทีเรามอง minimap ไง เวลาเราเดินไปหาเพื่อนเนี่ยไปช่วยเพื่อนเนี่ยเดินไปไกลเนี่ยเราจะมอง minimap แล้วคราวนี้ก็ติดคือครับ เอานกมานะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเต่าเขาเรียกเต่านะ ไม่สกัดไม่ออกวะ สกัดเจอหยานะ
ฝากดูแลป้อมด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รองเท้าสักข้าง
First blood.
ได้วะ
Dragon and Slayer have appeared. An ally has been defeated.
ฮึบ
You have
ฮึบเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฮึบ
double kill.
โอเค รอตายครับ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เอาหลุดแมป ฮึบ ฮึบตายไปเนี่ย โอเคกลับเดี๋ยวไปฟาร์มหน่อย ฟาร์มเกานี้กัน โอ้ยเก็บสองเลยว่ะผมอะ เกิดอยู่นะ ไปละ กลับก่อน ต้องมีเลือดครับไว้แกล้งเพื่อน อย่านี่เอามันได้นะช่วงต้นเกมอะ เราชนะมันนะ แต่ถ้าเลทเราไม่ไหวนะ นี่ด้าเราโหดอะ เพื่อนบวกอีกแล้วเหรอ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยยานไปวะ ผมก็เติมไม่ทันด้วยนะ
An ally has been defeated.
ยานเก็บหมดเลย
Enemy double kill. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เย้
สุดยอด รวมตัว
An enemy has been defeated.
อื ม ไม่ได้ฆ่าเลยวะ
Double kill.
ก่อนได้วะ
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy ultimate.
เออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Shut down.
ชัตดาวว่ะถอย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  ไม่มีอันตีป่ะ เฮ้ยตัวมัน
An enemy
เฮ้ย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 ยาโอ้โหโดนชัตดาว
down.
โอ้โหต้องกันซีซีแล้ว กันซีซีมาแล้วครับ
รวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วย
หนีหมดแล้ววะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
โอ้โหเออ
An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของ
An enemy has been defeated.
เราถูกโจมตี
เกิดอยู่นะผม อะ
Team has destroyed a tower.
คาสี่แล้ว รวยระดับหนึ่งเลยนะ เฮ้ยไม่รอเพื่อนเลยวะโทษทีเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
อืมอย่ามันต้นเกมเองนะ
Enemy.
ช่วยดู เทวดัส
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เก็บออกเจ็ดให้หมดออกเจ็ดเรานำอยู่นะเงินเรานำอยู่นะ เราต้องชิงความได้เปรียบครับ เออ เอ้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
กัด ตายมาไม่รอด
An ally has been defeated.
สกัด
ช่วยด้วย
ทันวะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ทีเดียวเออ
Ultimate.
รวมตัว
An ally has been defeated. Onslaught.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยอยากเล่นมากเลย โอ้โหโดนจับก่อนนะ เพื่อนโดนจับก่อนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โห
Onslaught.
<laughs> พลาด
Shut down.
โดนแบนชัดด้วยนะจบแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยแต่ค่าเยอะมากแล้วว่ะค่าไปเจ็ดแล้ว เราน่าทำป้อมนะไม่งั้นเราได้ป้อมล่างอะนะ สวย
An ally has been defeated.
สอยหยานโอ้โห
Enemy
ตายหมดว่ะทีมอะ เทลถอยเลยเทลอะ
Ally has been defeated.
ถอย
ไม่ไหวแล้ว กำลังไปเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เยอะ ต้องทิ้งครับ ป้อม
Your tower has been destroyed.
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตี
Your tower has been destroyed.
เสียบนอีกนะ
รวมตัว
You have defeated an enemy.
เกือบตายเหมือนกัน หยาดแม่งแรงแล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ระวัง Abyssal Dragon ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปรอได้เงินโคตรเยอะ ไม่ได้วะ
ถอย ถอย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โห หมดว่ะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เออ เอาให้ได้เออเก็บได้หมดเว้ย
An enemy has been defeated.
ไม่หมดนี่ว่ะ เฮ้ยเลดมาจะสู้ได้ปะเนี่ย เทลก็ไม่ได้เกิดสุดนะ ผมโหดสุดแล้ว จะสู้หยานได้ป่ะเหอะเลดเกมอะ
ระวัง Abyssal เคลียร์ creep เลนมังกรที
บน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  อ๋อ โอ้ดูหยานดิหยานแม่งมาแล้ว
An ally has been defeated.
อืม
You have defeated an enemy.
ชุดเดียวพอ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
กำลังไปเพื่อน ล้างล้างล้างเคลียร์ล้างหน่อย เอ้า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ถอย
You have defeated an enemy. Double kill.
เอ้ยจะจับติดตาเอ้ยจะตีดิโอ้โหเพื่อนโดนอยู่
Defeated.
เออ
Triple kill. An ally has been defeated.
เออ triple kill ว่ะ อุ้ย ไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
อืม
Bloodbath.
อ้าวติดเคย
ช่วยด้วย
ไปทำบนก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที กำลังไปแก๊ง
เกือบตายแล้วนะไม่ตายว่ะ ถอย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  ลมเราไม่อยู่
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
สามนาทีอะดาร์กอะ ปล่อยดิ
รวมตัว
ปล่อยล่างอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วถอย
ใจจริงอยากได้นี่นะฝาปะ
ถอย
ไม่มีฝาเล่นปะ โจมตีเลย
โจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
หกวิเมียนติ
ถอย
โอเค
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อืมสองป้อม ปกฟ้ากัน เฮ้ยกลัวโดนลาดไง
ถอย
ค่าสิบสี่แล้วค่าโคตรเยอะเลยวะ นี่ไม่ค่อยได้จับเลยนะ
An ally has been
โอ้โหเทลไปตายซะอีก เพื่อนถอยแล้ว
ถอย
An ally has
โอ้ โหชิบหายแล้วไปโดนกันทีละคน แล้วก๊อตเกิด
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dominating.
รวมตัว
เสียก๊อตเลย เพื่อนเราพลาดนะ
An ally has been defeated.
ไม่ได้แล้ว
Oh, legendary! Enemy ultimate!
ฆ่ามัน อุ้ยโอ้โหเสียเกิด โอเค
An ally has been defeated.
ตายหมดเลยไปตายทีละคนเนี่ยเพื่อนอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ก็เกิดไป
Your tower has been destroyed.
เราไปพลาดไปเสียดาร์กไง โอ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้โห
Onslaught.
เพื่อนใส่กระยับเลยผมโดนจับ
Double kill.
แม่งเลือกจับผมด้วยนะ ชิบหายแล้วผมไม่อยู่แล้วชิบหายแล้วล่ะเพื่อน เออ เออ อุ้ยเพนเข้าหลัง
ป้อมในของเรา
เออสวยสวยได้ไหมเออได้
Shut down.
โหดอกสุดท้ายบดีเทล โหเราพลาดเสียดาร์กว่ะดาร์กตัวต่อไปเราห้ามเสียนะ
รีบไปกันป้อมก่อน
อ่ารีบๆแบ่งกันไปเออ แล้วผมต้องมีฟ้านะผมอะ เสียเคียว เสียก็เกิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้โห ไม่อ่านเว็บคลิปเลย โอ้โหรั่วเลย
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ของเท่ากันสู้หยาดไม่ได้นะผมอะ
รวมตัว รวมตัว
จะรีบยิงทำไมวะไม่มาเดินมาหน่อย
You have defeated an enemy.
ถอยถอย
Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated.
เงียนตีแล้ว
An ally has been defeated.
โจมตี เลนมังกรระวังด้วย
Onslaught.
นี่ไงทำล่างสิ
กำลังไปเลนดักระวังด้วย โจมตี
นี่มานี่สิมานี่สิ มาจบสิเพื่อน เพื่อนไปไหนกันมาเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
แวนสี่วิ เออโถสุดท้ายแบกคนเดียวเลยเพื่อนไปไหนก็ไม่รู้ไม่ดู wave creep เลยล่างเข้า
Victory!
ไปทำบนมันก็ติดป้อมบนอยู่ดี creep มันก็เดินช้าไปอีกเนี่ยมาทำล่างในจบได้เลยเห็นไหมเพราะป้อมล่างไปหมดแล้วไง เลย creep มันเดินดันสูงด้วย คือทีมผมไม่เก่งครับผมเก่งคนสุดเก่งคนเดียวอ่ะ <laughs> เก่งคนเดียวเฟี้ยวคนเดียวเฉย โอเคครับก็ชนะไปได้นะเก็บมาอีกหนึ่งดาว ยังไม่คอนสักทีซีซั่นนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเล่นวันละเกมเอง แต่จริงๆแล้วผมเก่งนะ ว่าผมเก่งอ่ะ Legendary ไปนะ เอ็ม วี พี ไปครับ ก็ คะแนนก็ สิบสามจุดหนึ่ง เยอะสุดฆ่าไปยี่สิบตายไปสี่นะ ก็โหดสุดแล้ว ก็เก่งไงเก่งสุดแล้วเก่ง แต่เพื่อนก็เล่นดีอยู่นะ ก็ item ก็มานี่ครับพื้นฐานเลย นี่ ทำ damage ไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเยอะสุดในทีม เยอะสุดด้วยทำ damage เยอะสุด ในสองทีมเลยในเกมเลย แสนหก รับ damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ teamfight ก็ยี่สิบหก ก็เยอะสุด โอเคครับ ก็ค่ายี่สิบตายสี่ assist เก้าครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ